ปีนขึ้นยังลูก คนดื้อพี่น้องเอ้ย คนดื้อเล่นสองคน สองไอ้น้อง เข้าไป อย่าเข้าไปในป่านะ มันหกลูกละ ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขูสุขคนเด้อสุหมองสุบอนพบพอกันที่เก่าพี่น้องกับสองบ่าวผู้ไทยเนาะสบายดีปะลุงก่อนสองคนนะ ป้าพร้อมกันเอ้ยเห็นอะไรตัวอย่างงามๆลูก ก่อน ก่อน อันนี้คือน้องก่อน อันนี้คือน้องมิวสบายดีมิวลูกละ ไปเป็นวะโอ้สบายเป็นเฉย เดี๋ยวคนดื้อๆพี่น้องไม่พอกับพังหรอก แซงขึ้นต้นไม้ผู้ขึ้นห้าหัว บ่ขึ้นลูกบ่ขึ้นบ่ขึ้นลงลงลง เออมันใครที่มันลีนะพยายามมันเนื่องเออให้ลูกละ มันจะเพื่อยไปน้ำนะ ไปไว้ลูกลาไปไว้
เอามายังอีกละขั้นใดนะ อยากไปเล่น โอ้
ตำข้าวเบื่อพี่น้อง
บ่แหลกง่ายดอกเขาเบื่อบ่ทันในยัง
ตำข้าวเบื่อใส่ หมกหน่อไม้ใส่ผักกระแยงอ่อนพี่น้องกระแยงหน่อยๆ วันนี้ทำเมนู หมกหน่อไม้ใส่ผักกระแยงหอมๆพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการ หมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคือกันบ่เนาะพี่น้อง หน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง ให้มันเข้ากันพี่น้องแล้วก็ปรุงบัด ปรุงแล้วมาห่อ ใส่ใบตองกล้วย
คันคันใดเลือดลงหันน่ะเจ็บเลือดเด้อ
ไม่ยากนี่นะครับแค่ว่า ให้ข้าวเบื่อสุกแล้วกินได้แล้วนะพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ครับต้มเรียบร้อย
ยากก็แกงค่ะพี่น้อง
ยากตอนต่ำเนาะ
ยากก็แกงค่ะ
บ่ เห็นว่าง่ายกว่าแกงเนาะพี่น้อง โอ้ แมงวันนี่ก็ลายเนาะ ยามนี่มันหอมพี่น้อง
ธรรมชาติ
เจ้าใส่แล้ว ใส่คือยังลายใช่เนาะ
ยังลูกยัง
นัวพี่น้อง นี่คือน้ำตาล
ใส่น้ำตาลน้ำซุ่ม
สูตรสาวการ์ตูนใส่น้ำตาลหน่อยนึงออกหวานๆนัวๆหวานๆพี่น้องเอ้ย
ปละจากให้
ปลาร้าเอาอยู่ให้หนึ่งพี่น้องปลาร้ามันก็
ทำเองกับมือ
ใส่กระปุกเอง เอาเฮ็ดเองนะพี่น้องปลาร้านี่
ปลาทำเองกับมือนะพี่น้องเอ้ย
ปวด
ว่าแต่มือนี่แหละทุกมือ ชิมุม ปีหนาอยู่บ่ ชิมุมทุน
งั้นหอดปีหน้าก็ได้พี่น้องเนาะ กินข้าวไหม
กินอยู่ใส่หน้ากับบริเหตุ
น่าเฮ็ดสิได้กินข้าวเนาะ บะแดกข้าวหาเองพี่น้อง บะแดกปลาซิว ปลาขี้นอนพี่น้องปลาซิว คืออิหยังพี่น้องบ่นะ จะคือปลาอิหยัง
ก็ซิ่วนี่แหละ
ปลาซิวกันบ่
อืม
อืมแบบปลาตองเลย มันจะออกเข้มข้นเลยบัด
ใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัวนี่แหละหมกหน่อไม้
ยุบ ไปแดกแป้งนัวน้ำตาลพี่น้องสามอย่างพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่มักเพิ่นก็บ่ใส่น้ำตาลนะ
แม่นปกติก็ใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัวนะพี่น้องซุปหน่อไม้
แต่สาวการ์ตูนใส่ให้มันตัดหน่อยนึง
บ่แม่นหมกหน่อไม้พี่น้อง อันนี้เฮากินบ่ได้ดอกอันซิมได้อยู่บ่
มันจะสิบ่ได้
ข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อบ่สุกยามัน การเฮ็ดอันแล้ว
โคกน้อยดิอยากไปซื้อโคกใหญ่ดิ
ไปปักซองบ่ซื้อมา
โอ้ยอยู่บ้านเฮานี่ก็มีฮะแต่ปักซองยังโคก
มีบ่
นี่
อ๋อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนห่อหมกพี่น้องเอ้ยเอาใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้อง กระแยง
มันยังบ่ต่ำมันคิว
บ่ตำบ่
บ่
มันยุบใส่เลย
สิโรยชนะเลยอ่ะ
หมกหน่อไม้พี่น้อง
แบ่งพูดแบ่งพูด พูดเยอะพูดมาก
พี่น้อง สีสันนะบ่แดงดอก
หลายเนาะ
สีสันบ่แดงเลยบ่มีลูกโดดใส่ เอาลูกโดดใส่ลูกโดดใส่พอดีแซ่บ
มันแสบให้ลูกโดดนะบ่
มันหอมก็แก้แก้มนะพี่น้องเนาะ
คันว่าแสบให้ลูกโดดแล้วสิเทถิ่มเบิดมกหน่อไม้สิเอาลูกโดดมาใส่ให้กินมกลูกโดดให้กิน
ก็แซ่บลูกโดดนะพี่น้องเนาะ
โอ้ไปตองไป
ได้จากมกนี่ เอาสิบมกอยู่บ่
โอ้หน่อไม้สามีก็สิได้สิบมกบ่
ได้หกมกแล้วนี่ก็สองสี่หกเจ็ดแปดมกพี่น้องประมาณแปดมก
สาวการ์ตูนบ่ต่ำ สาวการ์ตูนสิแปะแปะใส่เลย นี่ก็ข้างล่างแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะสะอาดงามตาเลย ขั้นต่ำลงใส่ดังเม้นคิ้ว
บางคนเพิ่นก็สิใส่หัวตะ
หัวสิไข่
ตะไคร้พี่น้องปาดตะไคร้ใส่
ใส่หัวสิไข่ใส่
หัวจิงไคร้แล้วตะไคร้พี่น้องใส่
บ่บางคนแหละสาวการ์ตูนนี่ก็ใส่คือกันแหละ
บานไปใส่ผักขะแยงน้อยมีเนาะ
อันนี้มีผักกระแยงลองเบิ่ง เปลี่ยนรสชาติได้พี่น้อง
พี่น้อง
สิกินแต่รสชาติเดิมๆได้ก็บ่ไหวได้นะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนรสชาติ
กับสบายดีพี่น้องกินข้าวนักวันพี่น้องต่อพี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้องไม่หมกหน่อไม้พี่น้อง กับผักหลายอย่างพี่น้องปลาการ์ตูนเห็ดเรียบร้อยเอากิน เอามาพี่น้องแซ่บๆกัน ก็ขึ้น ใส่ผักกระแยงหน่อย นี่พี่น้อง อืมแมงวันก็ได้ ผมไม่ห่อยเลย มันติ่มเบิ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย กินปลาลูกไส้ แมงวันหลาย ผักสดๆพี่น้อง แมงวันหลาย ผักสดๆ ไปเลยพี่น้องพอกันกินมาสบายดี